เฮ็ดหยัง กำลังสิลงกะเพราในกระถาง นี่จ้ะ มีคนถามว่าผักงามไป นี่ งามเลยเด้อจ้า ได้ออกคลิปยาว บักพริกจ้ะ บักพริกเผ็ดมากๆ เลย
บ่รอด
บ่รอดแล้ว รื้อบักแตงออก <laughs> เอาลูกนั้นมา เอาลูกนั้นมา มีหน่วยอยู่นั่นน่ะ เก็บบักแตง มีหน่วยอยู่ใด นี่ หน่วยน้อยๆ นะแม่ ถิ่ม <laughs> ได้ โอ้ เพื่อสิได้มาแต่ละลูก นำเข้ามาจากไทยพุ้นเด้ มาปลูกอยู่เกาหลีนะ แล้วก็สิขยายกะเพรา กะเพรามันแจมๆ หมู่อยู่เนี่ย เป็นผักบุ้งแน่ ผักบุ้งมีสองต้น บักเล่นหน่วยน้อยๆ แต่ก็ดอกหลายหลาย ดอกหลายอีหลี จะขยายมันออก มันขี้กัน เฮามีกระถางส่ำนี้นึงเนาะ เบิ่งนี่ เฮาปลูกอยู่เทิงดาดฟ้า เป็นกระถางจั่งซี้ แล้วก็เอากล่องโฟมมาเป็นดาดฟ้า ได้บักแตง บักแตงกินไปหลายชุดแล้วจ้ะ
น้ำนี่เน่าเลย
น้ำเน่าก็เทเอา
เคลียร์อยู่จังไหนจังไหน บ่งามไหม
รีวิวสวนน้อยๆ บนดาดฟ้ามุมหนึ่งของเมืองเกาหลี เอาผักไทยมาปลูก มะเขือนี่ลุ้นมากเลย จะรอมะเขือ
อันนี้มีอย่างเดียวนี่
ใส่บ่ โหระพา งาม <coughs> จ้ะ
แตงนี่ รื้อครับ สวยครับ